เนี่ยเขาว่ามันอยู่แถวๆเนี้ยครับตัวมันใหญ่มากครับ
แล้วมันจะอยู่ว่าป่านนี้ตั้งนานแล้วอ่ะ
ก็นานแล้วนะ
มันนานแล้วมากเลยแน่ใจ
ไม่รู้เหมือนกันครับนะ
มันจะลงมาผสมพันธุ์หรือเปล่า
วนไปวนมาเหรอ
ใช่ครับมันวนไปวนมา
นี่มันเข้าช่วงพอดีนะ
ก็ต้องไปดูครับ
ผสมพันธุ์
เนี่ยต้นมะขามแถวนี้มันวนเวียน
ไอ้ถ้าไก่แกจะไปม้วน หลังใต้ต้นมะขามไม่ได้นะวันนี้งูจงอางนะ
แบบนี้เหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยแถวนี้มันวนไปวนมาครับตัวมันใหญ่มากเขาว่ากันนะ
ไม่เหรอ
จงอางเลยครับวันนี้
นู้นทางนู้นไหนอะที่ไหน
เข้าป่าแล้วเร็ว เขาไปเข้าป่า อ๋อดูด้วยดูด้วย โอเคโอเค ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ไม่รู้ ร้ายนะครับ
ระวัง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 นะ เดี๋ยวต้องใช้พื้นที่นิดนึงนะ
เดี๋ยวไม่ต้องอยู่จะเอาออกไปนอก
ข้างหลังเราอย่ามีใครอยู่นะฮะ
ครับ
ถอยไม่ได้
รอหน้าไหม รอหน้า
รอหน้า
ถอยนะ
ลองสะดุดว่า
แล้วเอาหน้าของรถเลย
ใหญ่เลย โอ้จ้องมองด้วย
ถือว่าใหญ่อยู่ถือว่าใหญ่อยู่
ใหญ่
โอเคมีฟ้าเข้าไปคว้าลำบากนะเนี่ย
อย่าเดิน
ที่มันแคบด้วยครับ
คือตรง นี้เราปล่อยตรงนี้ปล่อยลำบากนิดนึงเพราะว่ามันเข้าไปแน่เลย
ปล่อยไม่ได้
นัดต้อง
นัดเข้าช่วยหน่อย แต่ว่ามันเข้าหลังลำบากไงระวังนะ
ติดทวันอยู่
ถอยมาแล้วถอยนะถอยนะถอยละระวังนะระวังนะถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วนัดระวังพื้นที่ถอยถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย ระวังนะขาดูข้างหลังข้างหลังด้วย นะมาแล้วนะมาแล้วนะโอเคโอเคโอเค เนี่ยเวลาอย่างเงี้ยฮะถ้ามีต้นไม้อย่างเงี้ยลากอย่างเงี้ยเลยมันจะช่วยไม่ให้เขาพุ่งมาถึง ตรงเนี้ยมันก็อันตรายพวกเถาวัลย์จะทำให้เราล้มนะ เดี๋ยวมันจับลำบากมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
ถอยหลังนะมันถอยหลังนะ
หลังนะ
ไม่มาหน้า
ข้างหลังผมมีอะไรไหมดูเถาให้ผมด้วยเดี๋ยวผมสะดุด
เอาทวัดออกแล้ว
นะครับถอยนะครับถอยนะครับ
ใจเย็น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 โอ้โห เลยขึ้นไม้เลย
ครับเลยหมดจริง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเวลามีต้นไม้อยู่เงี้ย มันจะช่วยกันไม่ให้งูถึงตัวเรา เดี๋ยวตอนนี้มันกำลังสดอยู่ให้เวลานิดนึงให้มันเหนื่อยหน่อยแล้วค่อยเข้า ดูตัวนี้มันน่าจะลอกอยู่
หายากเป็นดำนี่เอง
ครับ
โตนี่เอง
ใจเย็นใจเย็น เอาวันมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เรา ทำงานยาก
งานลำบากใช่ไหม
ใช่ ครับ โอเคเรียบร้อย
ยอดตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาไม้ก็เยอะ
ครับโอ้โห
มันมีต้นไม้เยอะจะลำบากหน่อย
คืนนี้ก็จะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะที่ระทึกนะฮะเพราะว่าสภาพเนี่ยภูมิประเทศมันไม่เอื้อกับการทำงานของเราเลยนะครับ เพราะว่าต้นไม้เถาวัลย์ถ้าเกิดว่าเราไม่ระมัดระวังนะครับ เราอาจจะสะดุดล้มและเป็นอันตรายได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะฮะงูจงอางนะครับ ของภาคตะวันออกนะครับ ที่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ขอเปลี่ยนมือนิดนึง นั่งดีกว่ามา ใจเย็นใจเย็น ก็คือนะครับจริงๆแล้วมันก็มีการแจ้งเหตุมาว่าพบงูจงอางนะครับคือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับซึ่งมันจะเป็นช่วงที่น่าจะเข้าสู่ช่วงฤดูผสมพันธุ์นะครับของงูจงอางนะครับผม ก็มีข่าวมาบอกว่า มันวนเวียนอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นถึงตอนนี้
ก็คือว่ามันวนเวียนอยู่แถวนี้แล้วก็เห็นวนเวียนอยู่นานแล้วนะครับก็สันนิษฐานว่ามันอาจจะ เข้ามาเพื่ออยู่ในช่วงผสมพันธุ์
ใช่
นะครับคือ การทำงานแบบนี้เนี่ยเราต้องระมัดระวังเราก็ต้องเข้าใจกันนะครับ คือถ้าเกิดคุณเห็นนะฮะเนี่ยสภาพพื้นที่ เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราวิ่งช้ากว่านี้อีกนิดนึงงูจงอางก็จะ
เข้าไปในป่าเลย
เลื้อยเข้าไปในป่า นะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะทำงานยากแล้ว
ใช่
นะฮะคราวนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเราต้องพยายามควบคุมงูให้ได้นะครับแล้วก็ต้องมีทีมที่คอยดึงดูดความสนใจของงูจะเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เหมือนมันแว้งกลับมานะจับหางอยู่
ใช่มันแว้งกลับ
คือถ้าเกิดว่าเราไปยืนนะฮะไปยืนอยู่แออัดกันเนี่ย ถอยไม่ได้
อันตราย
แล้วงูจงอางเข้าถึงตัวนะครับเราก็ต้องคอยเคลียร์พื้นที่ข้างหลังเพราะว่า พวกเนี่ยฮะพวกเถาเนี่ยต้นไม้นะครับมันจะมีเถาเล็กๆพวกนี้เนี่ย
ติดขาเลยนี่
นะครับติดขาล้มนะฮะ
เกือบล้มเลย
ล้มเลย
ดังนั้นเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือพี่ก็คือว่าดู
เกือบล้มเมื่อกี้เกือบล้ม
ครับ
ถ้านัดล้มก็คือว่าพี่ก็ต้องชาร์จงูให้ได้ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพอล้มบางครั้งคือถึงตัวคืองูในธรรมชาติเนี่ยก็มันจะมีความเขาเรียกว่าสด แล้วก็บางตัวก็จะมีความก้าวร้าวงูจงอางนะฮะเป็นงูพิษที่
ใช่
มีขนาดความยาวมากที่สุดในโลกนะฮะและด้วยความยาวและใหญ่แบบนี้ทำให้เขาเหมือนกับว่าไม่ต้องเกรงกลัวใคร นะครับอุปนิสัยนะครับงูจงอางเนี่ยถ้าเป็นงูเห่าเวลาแผ่เบี้ยปุ๊บฉก
ชกแค่นี้เอง
แค่นี้แต่งูจงอางนะครับจะมีการเลื้อยเข้าหาฉกแล้วก็ ทุ่มหนักตัว
มาทั้งตัวเลย
ใช่จะทุ่มมาทั้งตัวเลยนะครับบางทีนะครับก็จะมีการฉกนะฮะ step หนึ่งแล้วก็มีการพุ่งอีก step นะดังนั้นเนี่ย เมื่อสักครู่จะเห็นว่าพอผมจับได้เนี่ยผมก็จะลากมาหาตรงต้นไม้คือต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้มันจะช่วยป้องกันไม่ให้งูเนี่ยเขาแว้งถึงเรา
ครับ
ไม่งั้นจะเป็นเหมือนนัดก็คือถ้ามีอะไรเลยเนี่ยเข้าถึงตัวเลยแล้วถ้าเกิดว่าข้างหลังเรามันมีเถาวัลย์มีต้นไม้เนี่ยเราจะอาจจะได้รับอันตรายได้
ครับ
ครับ โอเคครับมาดูลักษณะงูจงอางกันนะครับผม ก็นี่ฮะดูหัวก่อนเลย นะฮะหัวของงูจงอางเนี่ยจะมีสัดส่วนที่ใหญ่กว่าช่วงคอ นะครับซึ่งสัดส่วนตรงนี้จะเห็นได้ชัดจนเราสามารถแยกจากงูสิงได้คือถ้าเกิดว่างูสิงตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยหัวเขาจะเล็กนิดเดียว นะครับแล้วก็ดูนะครับ ตรงช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรียกว่าบริเวณต่อมพิษ คือมันจะเขาเรียกว่ามันจะอูมขึ้นมานะครับก็ตรงนี้ก็จะมีพิษอยู่มากมาย คือพิษงูจงอางเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบต่อซีซีแล้วมีความรุนแรงน้อยกว่างูเห่าแต่ด้วยปริมาณขนาดนี้เนี่ยทำให้มันอันตรายมาก แล้วก็ประกอบกับพฤติกรรมการกัดที่ติดแน่นไม่ยอมปล่อยกัดแล้วขย้ำไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้มีการฉีดพิษเข้าสู่ร่างกายคนที่ถูกกัดตลอดเวลา
ถ้าถูกกัดแล้วมันมีสิทธิ์ที่จะปล่อยได้ไหม
จริงๆก็คือว่าส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดว่ากัดแบบตกใจหรือขู่เนี่ยมันอาจจะ ปล่อยแต่บางครั้งถ้ามันกัดแบบเต็มเขี้ยวครับเขาจะไม่ยอมปล่อยง่ายๆ
อ๋อไม่ปล่อยง่ายๆแล้วต้องเอาไปโรงพยาบาลกับงูด้วยป่ะ
ต้องแบบพยายามง้าง ครับจริงๆเนี่ยมันเหมือนงูเหลือมเนาะเราสามารถใช้เหล้าขาวแอลกอฮอล์เทไปเพื่อให้มันรู้สึกระคายเคืองแล้วให้มันปล่อยได้
อ่า แล้วก็ปล่อยได้
แต่ว่าก่อนที่จะเอาเหล้าเทก็จับคอไว้ก่อน
ครับปล่อยไปก่อน
นะไม่งั้นมันเป็นอิสระคราวนี้ก็ลำบากอีก
ใช่ใช่ใช่
นะครับผมอยากให้เห็นตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ลองดูนะครับ สังเกตนะฮะช่วงหัวนะฮะขากรรไกรล่างกับขากรรไกรบน
อืม
สังเกตไหมครับว่าความแตกต่างของสีจะเห็นได้อย่างชัดเจน
อืมข้างล่างเป็นสีขาว
ครับครับ
ใช่ครับข้างล่างจะเป็นสีอ่อนข้างบนจะเป็นสีเข้ม ตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เรานะแยกออกจากพวกงูเห่างูสิงได้ นะครับ
อืม
อ๋อ
ชื่อ เป็นแบบชื่อเรียกบ้านๆอีกอย่างก็คือว่าอีล่าคางเหลือง
ลากทางเลย
อ๋อ
อือฮึ
เพราะว่าคางเนี่ยมันมีสีที่
คางสีเหลือง
เหลืองหรือว่าสีอ่อนๆที่มันตัดกับสีบริเวณด้านขากรรไกรบนอย่างชัดเจน
อืมครับผม
นะครับคราวนี้ลองดูนะฮะลำตัวฮะดูนะครับสังเกตเวลาเขาหายใจเข้าเนี่ยเราจะเห็นเป็นบั้ง
แถบขาวบางขาว
ขาว เห็นไหมครับ
อ๋อ
คือจริงๆแล้วเนี่ยงูจงอางแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีลักษณะบ้างที่มันแตกต่างกันพอสมควร
เวลาพองตัวนะ
นะครับแต่ว่าที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่างูจงอางภาคอื่นๆถ้าเอามาเปรียบเทียบกับงูจงอางภาคใต้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีความแตกต่าง นะครับเห็นได้อย่างชัดเจนเลย
อ่า แตกต่าง
อนาคตเนี่ยในแวดวงที่เขาวิจัยศึกษาพวกนี้เขาก็จะต้องศึกษากันไปอีกทีหนึ่ง
ของภาคใต้จะเป็นสีดำอย่างนี้ไหม
ก็คือของภาคใต้นะฮะบางทีก็แล้วแต่ บางตัวก็อาจจะมีความเข้มเวลา มีความชื้นจัดๆหรือว่าพื้นที่ที่แสงไม่สามารถส่องถึง
อ๋อ
ก็จะมีความเข้ม
โอเค
นะครับ
สามารถเป็นสีดำได้เหมือนกัน
ครับก็คือในบางฤดูในช่วงฤดูแล้งเนี่ยสีมันจะอ่อนลงนะฮะมันจะเป็นการปรับสภาพ ของสัตว์เลื้อยคลาน
เลยค่ะ
ครับ
นะครับซึ่ง
อ๋อเข้าใจ
เหมือนกันครับบางตัวงูจงอางใต้บางตัวตัวใหญ่เนี่ยไม่แทบจะไม่เห็นบ้างเลย แต่ว่าถ้าเกิดสังเกตดีๆจะเห็นเป็นบ้างเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นบ้างเล็กๆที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 เลย
มันจะเห็นได้ไม่ชัดกว่า
เพราะบางตัวสีก็จะเป็น
ครับ
นวลนวลทองทองทั้งตัวอะไรอย่างนั้นน่ะ
ครับค
ถ้าจะให้เห็นลายยากนะ
ือนึกออกไหมครับจงอางใต้เนี่ยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยสีมันก็จะอ่อนอยู่แล้ว แล้วบ้างมันก็สีอ่อนนะครับนึกออกมันจะกลืนไปทำให้มองไม่เห็น
มองสภาพใบไม้
อืมมองแทบไม่เห็น
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นวัยเด็กเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยจะเห็นทุกตัวจะมีบ้างเห็นบ้างเป็นบ้างเล็ก
แต่อันนี้ แต่อยู่ในป่าอันนี้
บ้าง
ตัวเล็กจะ
จะเห็นเด่น
สี
ชัดกว่า
ชัดไหม
ใช่
นี่อยู่ในป่าอันนี้เห็นเด่นชัดเนาะ
ครับ อยู่ในป่าบางทีเนี่ยตอนมันเลื้อยดูดีๆเราแทบจะไม่เห็นเลยเห็นตัวเป็นดำหมดเลยใช่ไหมฮะต้องดูจังหวะดีๆเนี่ยเวลาหายใจเข้าจะเห็นนะฮะขาวเลย
ขาวออกมา
ก็คือเนี่ยเรายังเห็นนะฮะนี่มันจะประมาณสัก ความกว้างประมาณสักเกล็ดครึ่ง2เกล็ดแต่ถ้าเกิดเป็นงูจงอางใต้เนี่ยจะเป็นเหมือนขีดเล็กๆเหมือนเป็นหลอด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 ขึ้นไปครับ
อ๋อแตกต่างตรงนี้จะรู้ไหมว่ามันอายุกี่ปีแล้วประมาณ
คือ
ครับอายุมัน
จริงๆเนี่ยในการบอกอายุของงูเนี่ยเราสามารถบอกได้แค่ตัวนี้เป็นวัยเด็กเพิ่งออกจากไข่มา
กี่ปี อ๋อ
ตัวนี้เป็นวัยรุ่นแต่พอโตเต็มวัยขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะระบุอายุของงูได้ คือเราสามารถระบุได้แค่ช่วงเวลา นะครับสามารถได้แค่ระบุได้แค่ช่วงเวลาเท่านั้น นะฮะ
แล้ว
เนื่องจากว่าครับ
ที่ว่ามันลอกคราบแล้วมันโตจริงๆเนี่ยมันเกี่ยวกันไหมที่การลอกคราบบ่อยครั้งเนี่ย
จริงๆแล้วการลอกคราบเป็นแค่การผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวของงูเท่านั้น นะครับก็คือว่ามันเหมือนขี้ไคลของมนุษย์นี่แหละคือการเติบโตเนี่ยงูมันเติบโตตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับไม่ได้การลอกคราบไม่ได้เป็นปัจจัย
อืม
นะครับที่สำคัญ
อ๋อเข้าใจแล้ว
นึกว่าเหมือนกุ้งนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คือการที่มันลอกคราบเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าโอเคแหละแน่นอนมันโตขึ้นอยู่แล้ว
ไม่ โตขึ้น
นะครับแต่ก็ตรงเซลล์ชั้นนอกเนี่ยมันมีการเขาเรียกว่ามันมีการเซลล์มันตาย
อืม
มันก็เกาะเป็นแผ่นแล้วก็ลอกคราบออกมา
ผัดผิวใหม่
ใช่มาต่อเรื่องของอายุของงูนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องอธิบายว่าเราไม่สามารถดูขนาดงูแล้วบอกว่าอายุเท่าไหร่แต่เราสามารถจำแนกว่าโอเคตอนนี้มันอยู่ช่วงวัยไหนวัยเด็ก
วัยเด็ก
นะครับวัยรุ่นโตเต็มวัย
วัยรุ่น โตเต็มวัย
พอโตเต็มวัยแล้วเนี่ย คือเราจะไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันอายุเท่าไหร่ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าคืองูจงอางแต่ละตัวนะครับมันก็จะมีอัตราการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันนะครับในบางพื้นที่อาหารอุดมสมบูรณ์ก็โตไว
โตไว
จงอางบางตัวนะครับก็คือยีนของมันเนี่ยมันมีความใหญ่ นะครับมันก็จะใหญ่ต่อให้อาหารเท่ากันแต่ว่าไอตัวที่มีพันธุกรรมที่ใหญ่กว่าเนี่ยมันก็จะใหญ่ของมันอยู่ดี
ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยว่าเราไม่สมควรที่จะคาดคะเนว่าตัวนี้อายุเท่าไหร่
อ๋อ
นะครับบอกได้แค่ช่วงวัยเด็กวัยรุ่นโตเต็มวัยแค่นี้เอง
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า มีคนถามเนี่ยนะครับเราก็ต้องอธิบายให้เข้าใจ
แล้วไอ้มันกินพวกกบพวกเขียดหรือว่ามันกินพวกงูได้หรืออะไรแบบนี้ที่มันอาหารที่การกินของเขา
ครับ จริงๆอาหารในธรรมชาติหลักๆก็คืองู
งูด้วยกัน
กินงูด้วยกันเองเป็นอาหาร
กินงูด้วยกัน
นะครับแต่ในบางพื้นที่เนี่ยที่งูมันน้อยเขาอาจจะกินพวกเหี้ยตะกรวดเช่นกัน
อ๋อ
นะครับก็มีในบางพื้นที่ที่บอกว่าไม่มีอะไรเลยกบเขาก็กินเหมือนกัน
ต้องกิน ต้องกิน
นะครับก็คือกินเพื่ออยู่รอดเคยมีรายงานว่างูจงอางเลื้อยขึ้นไปกินกระรอกบนรัง
อ่า
นะครับก็เคยเห็นเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่มันหาอาหารยากเขาต้องปรับตัว
อยู่ตามพื้นที่แล้วแต่พื้นที่ท่านได้ใส่กันอยู่ในป่าใช่ไหม
ครับครับใช่
และอย่างกรณี
ครับ
ที่เห็นแบบว่าถ้าตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมียจะใหญ่กว่าใช่ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามันจะเห็นได้ชัดก็คือจะเป็นพวกกลุ่มเขียวหางไหม้ที่ตัวผู้จะมีขนาดเล็กตัวเมียจะมีขนาดใหญ่
อืม
อืม
แต่ในงูจงอางเนี่ยก็คือพูดลำบากเพราะว่าขนาดมันก็ใกล้เคียงกัน
อืม
ใช่ครับ
เนี่ยใกล้เคียงกันเนาะ
นะครับก็คือว่ามันจะเป็นแค่บางชนิด บางชนิดเท่านั้นนะครับแต่งูจงอางก็จะมีขนาดใกล้เคียงกันบางครั้งตัวผู้ยังดูใหญ่กว่าด้วยซ้ำโอเคครับตอนนี้เราก็
ดีอะที่เจอ
สามารถนะครับปฏิบัติภารกิจจนเสร็จสิ้นไปได้นะครับก็โอเคเดี๋ยวก็นำไปเคลียร์ที่อื่นนะครับเพราะตรงพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของชุมชน
ใช่ครับ
นะครับก็มีคนเขาใช้บริการพื้นที่อยู่นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็พูดลำบากเพราะว่าปัจจุบันพื้นที่มันทับซ้อนกัน
ใช่ครับ
นะครับก็คือตรงนี้ต้องอธิบายว่าเดี๋ยวบางคนเขาบอกว่าไปจับมันทำไมการนี้ก็จะมีการแจ้งเหตุนะครับคือ พวกท่านและทั้งหลายเหล่านี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่
เจอที่จะมา
นะครับเจ้าหน้าที่ที่คอยลดความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับงูนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่า เราไม่เข้ามา เจ้าตัวนี้อาจจะถูกยิงตายก็ได้
อาจจะตายได้
นะครับเพราะว่าคนบางคนเขากลัวเราต้องยอมรับและให้ความเข้าใจแล้วก็ค่อยๆสร้างความเข้าใจกับเขา
ครับ
นะครับการที่เขาแจ้งเรามาให้เราจัดการเนี่ยถือว่าเขาปราณีมาแล้ว นะครับ
ถือว่าโชคดี
ครับโอเคครับเดี๋ยวก็
ถือว่าโชคดี
จับใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็
ได้
ค่อยผจญภัยกันใหม่ ครับ นะฮะ สุดท้ายนะครับก็ อยากจะบอกว่าเรานะครับสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับคือบางครั้งเนี่ยการที่งูเข้ามาในพื้นที่อยู่อาศัยของเรานะครับก็เนื่องมาจากว่า มันอาจจะเป็นพื้นที่ทับซ้อนเขาอาจจะมี พื้นที่หากินตรงนี้อยู่แล้วนะครับมนุษย์อาจจะมาอยู่ทีหลังนะครับก็อยากให้เราเข้าใจนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับเขาได้ก็เรียกเจ้าหน้าที่ให้มาจับออกไปครับ